นำไปสู่วัฒนธรรมประเพณีสืบต่อกันมา โดยทุกครั้งของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ผู้คนในชุมชนก็จะร่วมใจกันประกอบพิธีสู่ขวัญข้าว เพื่อขอขมาต่อพระแม่โพธิ์ศพโดยพร้อมเพรียงกัน รวมทั้งประเพณีแซนโดนตา ซึ่งถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาของชาวเขมร โดยพิธีดังกล่าวจะเป็นการเซ่นไหว้บูชาบรรพบุรุษ จะเห็นได้จากขบวนประเพณีแซนโดนตาที่จำลองมาให้ทุกท่านได้ชมบนรถเกวียน อีกทั้งยังมีผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เช่นผักสลัดผักเคล จากประชาชนบ้านดงยางหมู่ที่ สิบสอง ต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงพิธีสู่ขวัญข้าวขององค์การบริหารส่วนตำบลปรือต่อไป ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
โอ้ยเปลี่ยนลึงเอ้ย เปลี่ยนลึงแม่ประโพศพโอ้ยมโนจะทุมสนมสนอโอ้ยมโนยุงทมสนมสนอเมียนเจเมียนปุเมียนสาวกำลุงเมียนเจเกเนาอำเภอเลลี บังเอมบังโอยจะงันนาซา จันทรีมจะเกลียแหวนขมัดเราจะเลียนมสลาตระ โอ้ยเปลี่ยนลืม
ยาแค่ประคุณเพลงทำไมเอิงเอิงเอยแค่ประคุณนอเพลงทำไม แค่ประคุณเพลงทำไมเอิงเอิงเอยถ้าแค่ประคุณนอเพลงทำไม พองเยิงเอิงเอยปรองไสร เอิงเอ យជួដៃធ្វើស្រែខ្លះជួរខ្លះរឿអើងអើយនឹងមុខខ្មៅបែថាខ្លះជួរខ្លះរឿអើងអើយនឹងមុខខ្មៅបែដល់រដូវអើយធ្វើស្រែអើយខ្ញុំមកឡៃឆ្ងែឆ្ងល់រឿងស្រូវក្រឹបឡអើយគ្រុនវានៅបានផលរឿងស្រូវក្រឹបឡអើយគ្រុនវានៅបានផលพอแต่เพลงเอ้ยทะเลียงดอลเอ้ยน้ำเคลียจองเอ้ยสตู มือสเบามือละบาเอ้ยกลมเพลกนอพงยืน โอ้ยมือสเบามือละบาเอ้ยกลมเพลกนอพงยืน ស្រូវទុំអើយដើមលើងអើយរួថ្ងៃណចងអើយច្រូតក្រុមសម្ដេចព្រះទេពអើយលោកក្រែងថាយើងអត់ក្រុមសម្ដេចព្រះទេពឆាអើយលោកក្រែងថាយើងអត់លោកមានអើយความគិតឆាអើយโครงการไว้บ้านเจียอ้อยรัวปูดเสราเอิงเอยหอมมะลิระบำเจีย กันอ้อยรัวปูดเสราเอิงเอยหอมมะลิระบำเจียชาวสเรนเอิงเอยกรุบคเนียเอิง เอยสำนึกหนึ่งบอนเอยคุณ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำของตำบลปรือด้วยค่ะ ซึ่งนางรำของเรานะคะก็มาจากชาวบ้านนะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะนายตำบลปรือค่ะ เป็นประเพณีของชาวเขมรสุรินทร์เรานะคะ การบูชานะคะเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งในขบวนก็จะมีการพิธีแซนตานะคะแล้วก็มี ผู้ถือตุงนะคะนำโดยผู้นำฝ่ายปกครองนะคะในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิบเก้าหมู่ค่ะ